ส่งข้อความมาหาผมว่าช่วยไลฟ์สดช่วยพูดคุยมันไม่ใช่หน้าที่ของผม ผมไม่ใช่ผู้สื่อข่าวที่จะไปทำข่าวน้องชมพู่แล้วไปสัมภาษณ์แม่น้องชมพู่ นะก็มีข่าวต่างๆที่ข่าวออกไปว่าผมน่าจะได้เป็นทนาย ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทย ในกรณีวันนี้ผมได้แวะไปเยี่ยมเยียนนะครับ แม่ของน้องชมพู่นะครับคุณสาวิตรีที่บ้านกกอกตำบลกกตูม อำเภอหนองหลวงนะครับ ก็เป็นกรณีที่ไปพูดคุยนะในประเด็นที่เกิด กระแสนะหลายๆกระแสเข้ามาหลังจากที่ตำรวจออกหมายจับลุงพล และก็คุณสาวิตรีไปยื่นคำร้องขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวของศาล ในกรณีลุงพลยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว หลังจากนั้นผมก็ได้พูดคุยกับ แม่ของน้องชมพู่นะครับ ก็มีนักข่าวไปอยู่นั่นก็เยอะพอสมควรนะครับคิดว่าน่าจะทุกช่องนะครับก็รอทำข่าวว่าวันนี้มีประเด็นไหนยังไงนะครับผมไปก็เป็นประเด็นหนึ่งนะหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมบุญถาวร ไปเยี่ยมแม่ชมพู่แล้วนะทำบุญแล้วไม่ถ่ายรูปนะไม่ไลฟ์สด อย่างนี้ครับคือผมไปเนี่ยไปด้วยจิตบริสุทธิ์นะแวะเวียนไป เพื่อพูดคุยให้กำลังใจ ในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็ไม่อยากจะเอารูปถ่ายหรือว่า เรื่องราวของน้องชมพู่นะครับ สภาพบ้านอะไรมาลงในสื่อมันเป็นกรณีที่เหมาะสม หลายคนก็อยากเห็นภาพดังกล่าวนั้น ตามที่พบคุณสาวิตรีแม่น้องชมพู่ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง นะครับผมก็พูดคุยว่าทำอะไรยังไงบ้านเขาก็น่าอยู่ครับบ้านเขาน่าจะเป็น ด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็นบ้านลุงชาญหรือเปล่า เอ่อเป็นพ่อของแม่ชมพู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมก็ไปถามว่าบ้านอยู่ไหนก็เข้าไปในบ้านของเขา ก็เจอนักข่าวขณะไปก็คุณสาวิตรียังไม่อยู่นะครับ ไปซื้อของกลับเข้ามา ก็ พูดคุยกันนะทางผู้สื่อข่าวจำนวนหลายช่องก็เข้ามาขอสัมภาษณ์ผมว่ามาทำไมเพราะอะไรนะครับ ก่อนที่สัมภาษณ์ผมก็ได้นั่งคุยกับแม่น้องชมพู่คุณสาวิตรีเขาก็บอกน้องชมพู่เนี่ยเป็นคนชอบล้างเห็ดนะเก็บเห็ดโคนมาก็ล้างเห็ด นะสภาพบ้านเขาก็เป็นบ้านสองชั้นนะครับบ้านไม้สองชั้น ข้างล่างก็ปูกระเบื้องมีห้องครัวนะครับก็มีคนกำลังทำอาหารอยู่นะครับ แต่ก็น่าอยู่ครับบ้านเขานี่เป็นบ้าน เอ่อสองสองชั้นนะครึ่งไม้นะครับครึ่งปูนนะครับข้างบนก็มีไม้ มะค่าแต้อะไรพวกนี้ก็น่าอยู่ครับน่าอยู่ก็น่าอยู่บ้านเขาธรรมชาติตามชาวบ้านปกติ สามัญชนทั่วไป หลักๆวันนี้ได้คุยอะไรบ้างผมไปผมก็บอกแนะนำตัวเองว่าผมมาเนี่ยมาให้กำลังใจ ในฐานะเป็นทนายความและนักการเมือง ก็ไม่ได้อิงเกี่ยวกับการเมืองแต่ด้วยเราเป็นนักกฎหมาย และอยู่ในทางการเมืองเป็นประธาน ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมือง และมีตำแหน่งทางการเมืองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมก็นำบัตรให้ดูมาคุยกันว่ามาทำไมอย่างไรก็เปิดใจคุยกันครับเขาก็เปิดใจว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ วิตกกังวลนะครับไม่สบายใจบอกไม่ต้อง เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมก็บอกว่าเราเป็นแม่ของคนตาย รัฐเป็นผู้เสียหายธรรมดาจะมีการสืบสวนสอบสวนนะครับ การที่เราจะมีทนายในชั้นไหนก็ทำได้หมดแหละ ก็ถามว่ามีการจ้างทนายหรือไม่อย่างไรก็บอกว่ามีทนายอาสามาช่วย นะก็ดูแลเฉพาะค่าน้ำมันน้ำมันให้เขา ผมก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ประสงค์ว่าจะมาเป็นทนายให้แต่มาเยี่ยมเยียน แต่ถ้าหากจะปรึกษาผมนะเขาก็บอกว่าถ้าหากปรึกษาได้ไหมก็ปรึกษาได้ จากรูปคดีที่ผมไปดูนะครับแม่ชมพู่ก็เป็นกรณีเป็นแม่ของคนตาย ก็คงให้รายละเอียดนะครับไปตามความเป็นจริง ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้บอกว่าคนนั้นฆ่าคนนี้ฆ่า ก็เป็นเรื่องของตำรวจสืบสวนแกก็บอกนะครับ ผมก็แนะนำนะขั้นตอนในการ ดำเนินการทางกฎหมายในชั้นสอบสวนที่ยังไม่เสร็จสิ้น ถ้าเราจะประสงค์เอาใครมาสอบก็เอาไปได้ และยังบอกอีกต่อไปว่าในชั้นศาลนะฮะก็ควรจะมีทนาย เข้าเป็นโจทก์ร่วมยื่นคำร้องขอร่วมขอเข้าร่วมเป็นโจทก์นะฮะถ้าศาลอนุญาตก็เป็นโจทก์ร่วม ก็เอาหลักฐานต่างๆไปเพิ่มเติมได้ หลักๆก็ให้คำแนะนำว่า <coughs> คดีนี้ตำรวจเป็นคนกล่าวหา ตัวเรานั้นผมก็ถามลงลึกลงไปนะครับว่ามีวิตกกังวลไหมเกรงจะไม่ได้รับความปลอดภัยหรือไม่อย่างไรผมก็ถามหมดนะครับเพราะว่าไม่ได้ วิตกกังวลอะไรก็ไม่มีใครมาข่มขู่หรืออะไรนะครับ ก็อยู่ระหว่างทำใจ ก็ทำใจมาปีนึงแล้วนะก็สภาพธรรมดาครับคนสูญเสียลูกสาวไป ก็ย่อมเสียใจเป็นธรรมดา แต่ ที่ผมสังเกตเห็นก็เป็นกรณีที่ว่า คุณสาวิตรีนั้นเขาก็ไม่ได้มีความขัดแย้ง ขัดแย้งกับคุณพ่อคุณแม่ตนเองหรือขัดแย้งกับ น้องสาวตัวเอง พี่พี่จะเป็นน้องสาวหรือพี่สาวจำไม่ได้นะครับแฟนลุงพลนะก็คือเป็นกรณีปกติคือเขาก็เป็นชาวบ้านธรรมดา เมื่อคนตายเกิดขึ้น เมื่อญาติตัวเองซึ่งเป็นสามีของ พี่สาวนะครับ ถูกกล่าวหา เขาก็ไม่พูดละเอียดตรงนี้ ก็เป็นกรณีที่ตำรวจก็ต้อง สืบสวนสอบสวนแล้วก็พิสูจน์ให้ได้ว่า คนที่ทำร้ายน้องชมพู่นั้นคือใคร ผมก็ไม่ถามเจตนาลึกลงไปว่ามีความขัดแย้งอะไรไหมคือไม่อยากไปก้าวก่าย ก็ถามปกติว่าวันนี้ก็มาร่วม มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ร่วมขออนุญาตทำบุญนะครับ ให้กับน้องชมพู่ฝากเงินไว้จำนวนหนึ่งให้ไปทำบุญ ที่ส่วนกุศลให้น้องชมพู่ใครจะเป็นคนทำร้ายยังไงผมก็ไม่ทราบ ก็ให้คำแนะนำโดยทั่วๆไปนะฮะในขั้นตอนกระบวนการทางศาล แล้วก็ยังบอกด้วยไปว่าเทคนิคการตอบคำถามของทนาย ถ้าหากเราตอบคำถามไม่ชัดเจนก็จะถูก ซัก ก็บอกว่าเออเรารู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็บอกว่าเราเป็นแค่พยานคนหนึ่งของตำรวจ แต่อยู่ในฐานะผู้เสียหายซึ่งเป็นแม่ของเด็ก เวลาทนายซักก็ตอบว่าโอเคเราก็รู้เรื่องของเรา ถ้าไม่รู้จริงๆกลัวจำไม่ได้นะเราก็ทำด้วยถ้อยคำ นะส่งต่อทนายหรืออัยการเพื่อให้ส่งต่อศาลได้ บรรยากาศนะฮะวันนี้คงไปก็ ฟ้ามันครึ้มๆนะครับเนื่องจากว่าฝนเพิ่งตก นะครับ แล้วก็มีผู้สื่อข่าวหลายช่องนะหลายช่องมาขอสัมภาษณ์ผมก็หลายช่อง เอ่อหลายคนก็ถามว่าทำไมไม่ถ่ายรูปตอนที่ส่งมอบเงินช่วยเหลือคือไม่จำเป็นครับ คือผมไม่อยากเอา เอ่อชีวิตของเด็ก แล้วก็แม่ของเด็กนี่มาเป็นกระแส จะหาว่าผมนี่ไปก่อกระแสไปเพื่ออยากดังอย่างง้นอย่างนี้ เขาก็ถามผมนะครับว่าเอ่อถ้าจะหาโทรปรึกษาอะไรได้หมดผมยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ นะด้านกฎหมายทุกเรื่องด้วยความเป็นกลางทางความคิด จะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ดูจากแววตาสีหน้าของคุณสาวิตรีก็มีความวิตกกังวลระดับหนึ่ง แต่ด้วยที่ ว่าวันนี้อยู่กับนักข่าวนะก็หลายสิบคนนะครับหลายช่อง ก็คง สบายใจเพราะว่ามีเพื่อน ส่วนเพื่อนบ้านมีไหมผมก็ไม่เห็นนะฮะมีแต่คนที่ทำอาหารอยู่ในครัว ก็ผมก็ว่าผมมีความจำเป็นต้องเดินทางต่อไปทำงานนะ เขาก็ขอบคุณขอบใจกันนะครับ ก็บอกถึงที่มาของตัวเองว่าเขาก็เกรงว่าผมนี่มาเพื่อที่จะ ต้องการความขัดแย้งเพิ่ม กับทนายสิทธาไหมเพราะผมเคยร้องทนายสิทธาเขาบอกไม่ใช่ สิทธาเขาก็ทำหน้าที่ไป ผมก็พยายามจะพูดให้ความเป็นกลางทางความคิดเสมอนะครับเขาก็ถามบุกลุกไปว่าพี่แล้วที่บอกว่าต้องออกหมายจับชอบไม่ชอบอะไรอย่างนั้นผมบอกว่าผมไลฟ์สดไปแล้ว การออกหมายจับของศาลนั้นเป็นการกระทำโดยชอบ นะผู้ร้องขออนุญาตต่อศาลให้ออกหมายจับโดย พนักงานสอบสวนสภ.กกตูมก็ทำโดยชอบนะผมก็ขับผ่านสภ.แต่มันไม่ได้เข้าไปนะครับ บอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า คดีแม่น้องน้องชมพู่นั้นแม่น้องชมพู่นั้นเป็นผู้เสียหายนะครับ ไม่ใช่จำเลย นะเจ้าที่รัฐก็คือตำรวจนี่ก็สืบสวนมาพอสมควรแล้ว แล้วก็อัยการซึ่งเป็นนายแผ่นดินเป็นตัวแทนของรัฐในการที่จะฟ้องเอาผิด ผมก็บอกว่าคดีนี้ก็คงจะไม่นาน เพราะว่าถ้าหากฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาไม่ยอมให้การในชั้นสอบสวน ก็ไม่มีน้ำหนักที่จะไปชั่งว่าผิดหรือไม่ผิด เขาต้องฟ้องต่อศาลฟ้องต่ออัยการอยู่ดีส่งฟ้องนะครับมีคำสั่งฟ้อง ศาลอัยการเช่นเดียวกันเมื่อไม่มีถ้อยคำคำให้การใดๆ ในอัยการก็สรุปผมเห็นสั่งฟ้องเหมือนเดิมนะครับ ส่วนลึกลงไปผมไม่ถามรูปคดีเพราะว่ามันเป็นความลับนะ ของเขาเองแล้วก็เป็นกรณีที่มาพูดถึงประเด็นประเด็นเกี่ยวกับที่ทนายรูปหล่อของเราจะพาลุงพอเนี่ย ไปยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมต่อกรรมาธิการ ผมก็พยายามอธิบายนะครับ ต่อหน้าผู้สื่อข่าวว่า ทาง คุณลุงพอเนี่ยไม่รับความเป็นธรรมในการออกหมายจับอย่างไร นะแล้วก็เรื่องมันเท็จหรือไม่อย่างไรนั้น ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเท็จหรอก คือกฎหมายมาตราหกสิบหกเนี่ยปวิอาญาเนี่ย นะให้อำนาจ ต่อเจ้าพนักงานในกรณีที่ศาลออกหมายจับได้ก็คือร้องขอออกหมายจับจับต่อศาลเนี่ย กรณีที่มีการกล่าวหาว่าการทำความผิดนะครับและบุคคล ใดเชื่อเชื่อว่ามีฐานตามสมควรนะครับ ว่าน่าจะได้ทำความผิดเขาก็สามารถออกหมายจับได้อย่างที่ผมเคยไลฟ์สดไป นะทุกคนก็มาซักผมหลายประเด็นประเด็นทางเรื่องทางการเมืองมาเพื่อเกาะกระแสการเมืองเพื่อเอาเรื่องนี้มาประกบข่าวการเมืองไหมผมว่าไม่ใช่ ผมบอกว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญสสเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายนะฮะพรรคการเมือง ก็ออกมาให้กำลังใจ ก็เป็นบรรยากาศที่ สบายๆนะครับผมว่าพี่น้องอาจจะดูข่าวติดตามข่าวแต่ไม่เห็นสภาพจริงก็อาจไม่รู้ผมก็ไปเห็นสภาพจริงนะฮะสภาพที่อยู่เป็นจริงความเป็นอยู่ เขาก็รอนะรอที่จะไปขึ้นศาลผมก็บอกว่า ต้องรอให้ตำรวจส่งสำนวนเนี่ยไปยังอัยการก่อน อัยการมีความเห็นสั่งฟ้องก็แน่นอนครับเขาก็จะนัดวัน นัดวันตรวจพยานหลักฐานนัดวันสอบ คำให้การนัดพร้อมสอบคำให้การ ก็ต้องไปดูตรงนั้นอีก คือบอกเราบอกกล่าวเล่าสิบไปยังพี่น้องประชาชนที่มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณสาวิตรีบอกได้เลยว่าคุณสาวิตรีไม่ได้มีอะไรที่น่าตกใจ เพราะว่าเป็นโจทก์นะครับ เป็นฝ่ายกล่าวหาและก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอเป็นเข้าร่วมเป็นโจทก์ และได้รับ การอนุญาตจากศาลเป็นโจทก์ร่วม นะซึ่งต่างกับคนที่ถูกกล่าวหาว่าทำความผิด ผมก็ไม่ได้ถามลึกลงไปว่ามีความขัดแย้งกับลุงพอหรือไม่อย่างไร เพราะมันเป็นมารยาทนะครับ โดยภาพโดยรวมนะฮะก็ไม่มีอะไรพี่น้องประชาชนครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะของแม่น้องชมพู่คุณสาวิตรีก็ อยากให้ผมเข้าเป็นทนายผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่คดีที่ยุ่งยากอะไรนะครับเพราะว่าพยานหลักฐานต่างๆเนี่ย ตำรวจเขาทำให้หมดแล้ว ทนายก็มีเพียงแค่ไปให้คำแนะนำ ในการเบิกความแล้วก็แนะนำเรื่องในการยื่นคำร้องขอเรียกค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนในคดีอาญา ตามปวิอาญามาตรา สิบสี่ทับหนึ่ง ก็เท่านั้น ก็พูดลงไปถึงประเด็นของหญิงลีด้วยก็บอกว่าเออถ้าแม่อยากให้ คดีมันชัดเจนชัดแจ้งว่าใครเป็น ผู้ต้องหาหรือว่าใครเป็นจำเลยหรือให้ศาลถูกพิพากษา มีประเด็นไหน ที่เป็นกรณีเป็นหลักฐานใหม่ ผมก็แนะนำให้ทางคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย ร้องขอต่อพนักงานสอบสวน เพื่อที่จะให้สอบสวนนะครับก็แนะนำไปทุกขั้นตอนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชน อยากรู้อยากทราบหลายคนก็ ส่งข้อความมาหาผมว่าช่วยไลฟ์สดช่วยพูดคุยมันไม่ใช่หน้าที่ของผม ผมไม่ใช่ผู้สื่อข่าวที่จะไปทำข่าวน้องชมพู่แล้วไปสัมภาษณ์แม่น้องชมพู่ นะก็มีข่าวต่างๆที่ข่าวออกไปว่าผมน่าจะได้เป็นทนายคดีนี้มันนี่อะไรซับซ้อนครับพี่น้องประชาชนครับเป็นกรณีที่แม่คนตายเนี่ย นะครับก็พูดไปตามความเป็นจริงที่ตัวเองรู้เห็น แล้วก็ผมก็แนะนำว่าถ้าจะตอบคำถามของทนาย นะจำเลย นะในศาลก็ต้องระวัง ถ้าหากสิ่งไหนเราไม่รู้อย่าไปบอกว่าเรารู้ ไม่ทราบไม่รู้ไม่เห็นก็คือจบแล้ว ทนายก็ถามต่อไม่ได้ คุณทราบไหมว่าพยานปากนี้พูดให้การยังไง ก็บอกว่าเราไม่รู้ เมื่อไม่รู้มันก็ถามต่อไม่ได้ใช่ไหมฮะมันก็มีอะไรมากก็แนะนำหลายหลายประเด็นพอสมควรนะครับ พูดคุยกันก็เป็นชั่วโมงนะชั่วโมงเกือบชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นผมก็เดินทางกลับก็ออกเดินทางไปทำงานต่อ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ถามว่าแม่ชมพู่เปิดใจยังไงเขาก็ปกติ เขาเป็นผู้สูญเสียเสียหาย ผมก็บอกว่าแซวอยู่ว่าเอ้ยเงินที่ผมมอบให้เนี่ยเด็กน้อยก็จริงแต่เป็นเงินเดือนผมนะ ผมกินเงินเดือนของรัฐสภานะครับตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญนะก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าก็ดูแลโดยการคือเจตนาจะจาคะเสียสละ ก็มีพวกที่ให้มาส่วนหนึ่ง ก็ไม่มากนะครับเราไปด้วยจิตบริสุทธิ์ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปหวังผล ประโยชน์อะไร นะก็เป็นเรื่องที่ออกมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง ก็ฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับและพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศว่า อย่าเป็นห่วงเลยครับคดีนี้อัยการเป็นโจทก์แน่นอน นะครับส่วนประเด็นต่างๆที่มีการแตกออกไปอย่างโน้นอย่างนี้มีการท้าทายกันเขาก็ถามผมนะ ผมให้ให้ความเห็นไปว่า พฤติกรรมของทนายแต่ละคนนั้นให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจ จะผิดมารยาทหรือจะอะไรยังไงก็ให้ประชาชนเป็นคนดูประชาชนโทษนะครับไม่ได้โง่ดูออกว่าใครจริงใจไม่จริงใจ นะครับก็เป็นประเด็นที่ผมออกมาพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนบ้านกกอกแน่นอนครับทุกหมู่บ้านที่มีเขตการเลือกตั้ง ถ้าหากเราอยู่ในวงการการเมืองก็ต้องขอความเห็นใจขอคะแนนนิยม นะในกรณีจะมีการเลือกตั้งขึ้นในอนาคต ถ้าหากลงปฏิริษีหนึ่งเสียงของปฏิริษีมันก็สามารถไปนำไปคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อได้นะ ผมมานี้ก็ไม่ได้มาแบบขัดขวางหรืออะไรยังไงหรือมาเพื่อต้องการที่จะแย่งคดีใคร ผมก็บอกเสมอว่าการทำคดีเนี่ยถ้าหากเรามีทีมทนายเป็นทีม จะให้คนหนึ่งคนหนึ่งเป็นหลักก็ได้ปรึกษาก็ได้อย่างผมก็บอกว่าสามารถให้คำปรึกษาได้นะครับทั่วประเทศใครโทรมาส่งข้อความมาผมก็ตอบหมดนะครับมันก็เป็นปกติอยู่แล้วเพราะอาชีพผม นะครับนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงของเรื่องราวน้องชมพู่ซึ่งถูกฆาตกรรมหรือไม่ก็ไม่ทราบแต่มีการตายเกิดขึ้นและเป็นการตายผิดธรรมชาติ ดูสภาพนะครับ ที่อยู่บ้านเขานะก็ติดข้างหลังก็ได้เป็นเขานะครับ เป็นภูเขาอย่างที่ว่านะครับ แล้วก็บ้านลักษณะเป็นตีนเขานะฮะลาดเอียงลงมา หลังจากที่คุยเสร็จนะครับผมก็ขออนุญาต ขอตัวเดินทางกลับก็ได้พูดคุยกับนักข่าวน้องๆนักข่าว น้องๆนักข่าวก็นิสัยดีมากทุกคนนะครับหลายช่องไม่ว่า เอ็ม ที วี คือหลายช่องนะครับผมไม่ได้ดูว่าช่องไหนบ้าง นะผมก็ไม่ได้ขอให้เขาถ่ายรูปถ่ายรูปให้ผมเพราะว่าเราจะหาว่าผมนี่อยากดังไปเกาะกระแสอะไรมากมาย ก็คือวันนี้มาด้วยจิตบริสุทธิ์ ก็ถึงบอกว่าเรื่องจริงๆเรื่องราวต่างๆถ้าเราตรงไปตรงมามันไม่มีปัญหาหรอกครับ ผมก็ไม่ได้ต้องการมาขัดแย้งหรือว่า สร้างประเด็นใหม่กับทนายคนไหนยังไงแต่เขาบอกว่าถ้าหากแม่น้องชมพู่นะฮะไม่รับความเป็นธรรมแน่นอนครับผมอยู่ในวงการการเมือง ก็ยินดีให้ความช่วยเหลือร้องเข้ามาหรือจะให้ผมแนะนำอะไรก็ยินดีหมดนะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับเพราะว่า เป็นฝ่ายผู้เสียหาย พี่น้องครับนั่นคือข้อจริงเกิดขึ้นจริงสังคมวันนี้ออกมาพูดมาคุยในประเด็นที่ผมเดินทางไปบ้านกกอกผ่านไปเพื่อที่จะเดินทางไปทำงาน ก็ได้แวะเยี่ยมเยียนแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจแม่น้องชมพู่ ก็ฝากถึงแม่น้องชมพู่นะครับนะคุยกับผมผมก็ไลฟ์สดตามความเป็นจริง ถ้าแม่น้องชมพู่อยากให้ผมพูดประเด็นไหนเกี่ยวกับลูกตัวเองหรืออะไรไม่เข้าใจผมก็สามารถที่จะ ให้คำอธิบายได้ทางข้อกฎหมายหรืออาจจะมีการพูดผ่านการถ่ายทอดสดแบบนี้ ว่าทำยังไงอะไรขั้นตอนมันได้หมดนะครับทุกวันมันเข้าถึงกันง่าย อ่าก็เป็นกรณีที่ผมออกไปเพื่อให้กำลังใจคนที่สูญเสียนะครับ วันนี้ก็ออกมาพูดมาคุยกับประเด็นที่เกิดขึ้นจริงและอยู่ในสังคมจริง ส่วนใครจะเป็นคนร้ายและเป็นคนร้ายที่ทางตำรวจนะครับเห็นพยานหลักฐานตามสมควร บอกว่าน่าจะได้กระทำความผิด จะเป็นลุงพลหรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจชี้ชัดได้ต้องรอ การพิจารณาของศาล ทั้ง พยานหลักฐานต่างๆนะนิติศาสตร์ นิติวิทยาศาสตร์และพยานบุคคลพยานแวดล้อมต่างๆรอก่อนนะครับถ้าหากว่า หลักฐานเพียงพอในการรับฟังมันก็ รอดยากแต่ผมไม่ได้บอกว่าลุงพลจะรอดหรือไม่รอดหรือว่าจะสู้ทางแบบไหนยังไงไม่ทราบ แต่ก็มีการพูดถึงประเด็นที่ว่าตำรวจเนี่ยออกหมายโดยชอบ และศาลอนุมัติหมายจับก็ชอบก็บอกแม่น้องชมพู่ว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ นะครับนั่นคือข้อจริงเกิดขึ้นจริงผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามนุษย์ออกมาเล่ามาพูดมากล่าวให้พี่น้องประชาชนฟังว่าผมได้แวะเดินทางไปที่บ้านกกอก และก็ได้เจอแม่น้องชมพู่และผู้สื่อข่าวหลายคน ก็ได้พูดคุยก็คงจะมีข่าวออกไปนะครับ ก็ไปตามข่าวแล้วกันว่าผมพูดอะไรบ้างแต่ผมก็ไม่อยากมาพูดซ้ำอะไรมากมาย วันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคิดดีพูดดีทำดี การที่เราจาคะเสียสละเงินเล็กน้อย เป็นกรณีฝากไปทำบุญกับน้องชมพู่ นะก็อธิษฐานจิตถึงน้องชมพู่ดวงวิญญาณถ้าหากไม่ไปเกิดว่าอยู่แห่งหนตำบลใดก็ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี แล้วก็ให้ดลจิตดลใจเจ้าที่รัฐ ได้ดำเนินการสืบสวน และก็สามารถจับตัวคนร้ายได้ ว่าคนร้ายที่ทำลายน้องนะฮะให้น้องถึงแก่ความตายนั้นคือใคร ผมเชื่อเหลือเกินว่าแรงจิตอธิษฐานอันบริสุทธิ์ของผมนี้จะทำให้ ได้พบได้เจอกับหลักฐานที่สำคัญ อันเป็นการนำไปสู่ การดำเนินการนะตามขั้นตอนทางกฎหมายที่จะลงโทษผู้กระทำความผิด ส่วนจะเป็นลุงพลหรือไม่อย่างไรนั้น ผมไม่ยืนยันได้ ก็เป็นขั้นตอนกฎหมาย นะครับ วันนี้ผมบุญถาวรออกมาพูดมาคุยก็ต้องการให้เกิดความกระจ่างในสังคม นะครับ คนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดี คิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญ ในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมือง ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ สวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ